สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงป้าพากินครับมื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิง ตึกแหครับมาตึกแหครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่สู้
พอได้ปนอยู่ครับพอได้ปนอยู่ครับพี่น้องครับ
อยู่ในแหบ่หรืออยู่นอก
ปลาคอใหญ่กันเลยครับพี่น้องครับ ครับดีเด้อรุดมือเด้อ
โชว์กันครับโชว์โชว์โชว์กล้องกันโชว์กล้องโชว์กล้องโชว์กล้อง
อุ้ยโอ้ควนมันนี่โอ้
กันไหน
โอ้ใหญ่ใหญ่ขนาดครับพี่น้องครับใหญ่แห้งครับ
หลุดบีกเลยครับ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวต้นน้ำไหม อยู่ซื้อว่าน้ำน้องสาวบกลงบาบเลยครับ
<laughs> โอ้เอาขึ้นตัวเดียวบกวาบเลยบ่
ครับผม อ่า
เนี่ยนั่นดิปลานั่นปลายังอ่ะ
เรียกเขาเรียกปลาขะแยง
ปลาขะแยงโอ้ได้ปลาขะแยงผมครับพี่น้อง
ปรากฏครับปรากฏปรากฏปรากฏเนาะ
ปลากดนะได้ปลากด
ปรากฏว่า
มีปลาหลายชนิดครับพี่น้องครับปลาดุกก็ได้ครับ ระวังแต่มันอย่ามันตอด
โอ้ยจะเป็นเศร้าเหรอ ปลาจะเป็นเศร้าตัว
นี่ครับพี่น้องครับผลงานครับอื้อ ปลานิ่นก็มีปลาดุกปลาคอครับปลาช่อนนั่นเอง โอ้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 
ที่ตมดีดหน้า
ปลาธรรมปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยง
ปลานิ่น อืมปลาธรรมชาติครับปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติไม่ได้เลี้ยงนะคะแต่ว่าเรารักค่ะ
เราละ
เราไม่เลี้ยงแต่เรารัก
ดูดูดู
อืมปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ครับพี่น้อง
สองตัวนี้ สามตัวสามตัว
อืม ตัวตัวใหญ่เลย
เผาไปตะแซ่บ
ปลาสลิดก็มีครับพี่น้อง แม่นบ่เอิ้นปลาสลิดบ่ ใช่ไหม น่ะ ปลาสลิด
แม่น
นั่นปลาเนื้ออ่อนพวกปลาเสื่อมปลาเสื่อมปลาปากพวกนั้นเอาเอาปลาก้อย อันปลาดุก
อันนั้นปลาเข่งบ่
ใช่
ปลาเนื้ออ่อนบ่
นี่ไงปลาเสื่อมอ่ะ
เรือภาษากลางเขาเรียกอะไร
อร่อยนะ ไม่รู้อ่ะ นี่ ไป โอ้ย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  ปลาใหญ่แล้วว่าปลาดุกหลายครับพี่น้องครับค่อยๆย่องไปมัน มันสิปักเอา
ติดอีกแล้วมั้งนั่นน่ะ
อันนี้เอาดังมากันไว้ สระกะค่อนข้างใหญ่นะครับ คันบ่กันเดี๋ยวมันจับปลายาก เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้อง
YouTube Music Premium เพื่อคุณโดยเฉพาะ ฟังเพลงในระหว่างปาร์ตี้กับเพื่อนๆและครอบครัว รถทางไกลที่มีสัญญาณ หรือขณะล็อกหน้าจอ มี
ได้อีกแล้วครับพี่น้องแต่ว่ามันเป็นตัวหน่อยแน่น้อยหนึ่งครับ ปูดเราหมดลงไปอีกแล้วครับ ตาเบิ้งที่ใดแนวใด อืออือ แนวใดเนาะ
เอาขึ้นบ่ได้เลยว่าเหี้ยดังนี่ เอาขึ้นบ่ได้เลย เต็ม
ถ่ายลงเฟซก็ได้เดี๋ยวแกก็เห็น
อุ้ย ได้อีกแล้วครับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ ได้อีกแล้วได้อีกแล้วรุ่นนี้กำลังแบบพอดีครับ อุ้ย ปลาธรรมชาติครับแน่นอนแน่นอนอีหลี เอาขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ใส่บ่ผ่านปล่อย
สิเอาสิใส่อยู่ที่
ไป
คันปลาซิวนี่คันบ่ใส่มันสิเน่า คันบ่เอามันสิเน่าเด้นี่คันใส่นี่
เอา
บ่ฮู้แล้ว พี่เลี้ยนเด้
เอาเอาเอารอดเอารอด
เอาอยู่บ่
เอารอดได้ให้อันพาพวกไม่ร้องน้ำ ปลาน่ะปลาซิวน่ะ
ใส่อย่างต่อเนื่องครับพี่น้องครับอือหือ ชุกชุ่มเหลือเกิน
มัน
เป็นไดเนาะครับมื้อนี้พอได้บ่
ครับ หลายเลยครับนี่ เยอะแยะเลยครับนี่ นี่ครับปลาคอนะครับ ขนาดกลางครับนี่นี่อ่าต่อไปจะเป็นขนาดใหญ่นะครับนี่ครับ
โอ้ขนาดใหญ่มาก
อืม
โล่งเนาะมันบ่
รุ่นนี้แหละครับมันกำลังแซ่บครับรุ่นนี้ อืมตัวใหญ่มันกินยากนะครับ มันแข็ง
เดี๋ยวครับพี่น้องครับกินข้างน้องเลยเนี่ยนี่แหละมันยังแซ่บ
ครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอาของเขาลี่เอ้ย
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ ครับ
เดี๋ยว จังบุยูเดียว
โอ้ขากแห้งเนาะ อ่าคนผู้งามมันควรใส่สีละครับ
ดูอีกคำยังไง
อืม พูด ไฟมาใส่
บาทเดียว